กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขา พบพ้อกันมื้อนี้ยามค่ำพี่น้องจ๋า เพราะว่ายามเว็นพัชชาไปเวียก แล้วบ่มีเวลาเฮาสิถ่ายคลิปพี่น้องจ๋า อันฉากเพิ่นกับอันนี้ก็คือเข้ากันกะแท้กับใบตองเนาะพี่น้อง สิลายหูลายตาแหละ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรี นิ้วโบราณแต่การเข้าช่อแบบประยุกต์พี่น้องขา การเข้าช่อแบบประยุกต์เด้อค่ะ จ้ะ อันดับแรกเฮากะเปียม้วนนิ้วโบราณก่อน ม้วนนิ้วโบราณแล้วต่อไปเฮากะเปียบัดนี้ เปียเหมือนนิ้วประยุกต์เลยเด้อค่ะพี่น้องขา เปียเหมือนนิ้วประยุกต์เลย เปียลงมาเรื่อยๆค่ะ ว่าเฮาอยากได้ความยาวส่ำใด ความใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ใส่เป็นเขียวเข้มเลย บ่เล่นเขียวอ่อนเลยจ้ะมื้อนี้ เอาแบบเข้มขลัง สีเขียวเข้ม ใผสนใจสเตปเปอร์ก็สั่งได้เด้อพี่น้องค่ะ เป็นสเตปเปอร์ปากกว้าง ใช้ดีแท้ใช้ดีว่าเด้อพี่น้องเด้อ 250 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องค่ะ ซื้อสเตปเปอร์หนึ่งตัวจะแถมลูกหนึ่งกล่องเล็กนะคะ ลูกยี่ห้อ SDI ลูกยี่ห้อนี้ใช้ดีแท้ใช้ดีว่าเด้อพี่น้องจ๋า ลูกสเตปเปอร์ยี่ห้อนี้นะ คมแข็งและก็แข็งแรงพี่น้อง พี่น้องซื้อสเตปเปอร์ไปจะไปใช้กับลูกสเตปเปอร์ยี่ห้ออื่นได้บ่ ได้คือกันจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสิดีบ่ สิคักบ่ พัชชาบอกเลยว่าบ่ม่อนมือส่ำยี่ห้อนี้ บ่ม่อนมือ บ่นิ่มมือ แล้วก็ลูกยี่ห้ออื่นก็บ่แข็งส่ำยี่ห้อนี้ แล้วมันฝืดเวลาไปใช้กับยี่ห้ออื่นนะพี่น้องจ๋า บ่เชื่อพัชชาก็ลองไปใช้เบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ ถ้าใช้กับยี่ห้ออื่นจะฝืด เปียลงมา ความยาวเอาตามที่ต้องการเลยว่าอยากได้จักชั้น ภาพก็คือเป็นมัวๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักยาวมักสั้นเด้อจ้ะ แต่พัชชานะเปียลงมา 10 ชั้นนะคะ ชั้นตัวนี้นะ 10 ชั้นเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าช่อ เข้าช่อพัชชาจะใช้สเตปเปอร์สองอันคือเก่าจ้ะ อู้ ใบตองก็จะแม่นสั้นพี่น้องเอ้ย สั้นกระแดดอยู่ ใบตองก็ได้ เข้าช่อบายศรีประยุกต์ คำใบตองสั้นเลยอยากอุกอั่งโลดเด้ อยากอุกอั่งทางใจโลด เป็นหยังจังว่าจังซั่น เข้ายากค่ะ ใบตองต้องยาวนะคะ พี่น้องค่ะ การเข้าช่อแม่บายศรีประยุกต์เนี่ย แต่เราใช้นิ้วโบราณที่ว่าผสมประสานก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้พัชชาคัดเลือกออกมามีนิ้วสั้นเนาะ นิ้วสั้นก่อน แล้วค่อยไปนิ้วยาวทีหลัง ลูกสเตปเปอร์ก็ใส่ได้สองแถวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่ได้สองแถว สองแถวเรียงกันแนวนี้เด้อค่ะ บ่แม่นสองแถวเรียงกันเป็นข้างไป ผู้เฒ่าเพิ่นละเข้าใจว่าใส่สองแถวเอามาใส่พร้อมกันแล้วให้ลูกนี้ออกเทื่อละสองแถว บ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย คันลูกออกเทื่อละสองแถว ซุมเจ้าสิเย็บแนวใด นี่จ้ะ พัชชาใช้สเตปเปอร์สองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยอ้าออกกว้างๆแบบนี้ค่ะ ตัวหนึ่งนะ แล้วก็เย็บด้านหลังไว้ค่ะ เพื่อบ่ให้ผ้านุ่งเขยื้อน คันผู้ใดเก่งแล้วก็บ่ต้องเย็บด้านหลังจ้ะ ก็ห่อเข้าไปได้เลย แต่พัชชาเฮ็ดแล้วผ้านุ่งเพิ่นมักเขยื้อนพี่น้องจ๋า พอผ้านุ่งเขยื้อนแล้วแม่บายศรียืด คำว่าแม่บายศรียืดก็คือว่ายาวไปเลยจ้ะ ยาวไปเลย แล้วแม่บายศรีไม่อวบอ้วน พัชชาผัดบ่มักแนวนั้น ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ พัชชาผัดมักอวบอ้วน และแม่บายศรีบ่ยืด พัชชาผัดมักแนวนี้ มักไผมักมันสิว่าอะไรก็ได้เนาะจ้ะ จ้ะ ได้เรียงกันมาเรื่อยๆเลย เสียดายแต่ใบตองค่อยสั้น พี่น้องเอ้ย สั้นแท้สั้นว่า ผ้านุ่งเอาขึ้นสูงๆเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเอาวางนะอย่าวางต่ำ แล้วเวลาพับเฮาจั่งสิได้เฉียงมาแนวนี้ได้จ้ะ จิกตองต่อค่ะพี่น้องคะ ต้องใช้การต่อตองค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใบตองสั้น เวลาเฮ็ดยากยาก ฉะนั้นสำคัญเลยใบตองต้องยาวจักหน่อยเวลาเข้าช่อแม่บายศรีเนี่ย ถ้าใบตองสั้นเลยยากอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ว่ามือใหม่มือเก่า นี่สั้นอีหลี บ่ได้งามจักเม็ดใบตอง เวลาเฮ็ดเวียกให้ลูกค้าก็ได้ไปหาซื้อเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ใบตองอยู่เฮือนนี่บางคนว่าปลูกไว้เต็มนึง ใบตองก็บ่อึด บ่อึดอยู่ หาใช้บ่ได้ ใบตองบ่งาม บ่ยาว เวลาเฮ็ดให้ลูกค้าต้องใบตองเขียวยงๆ สิมาใช้ใบตองแนวนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อ ใบตองก็มีส่วนสำคัญ ถ้าใบตองงามเฮ็ดออกมาก็งาม ข้อยสิบ่ได้ไปเอากล้วยน้ำว้ามาผสมบ่นี่ กล้วยน้ำว้าหายาวอยู่ใบตองใบฮะ แต่กล้วยตานีนะคือว่าบ่งามกะแท้ เป็นแนวใดบุ เป็นนำดินนำดอนเฮาปลูกบ่ หรือว่าเป็นนำเฮาบ่ได้ใส่ใจบ่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องคะ นี่แหละคือความอวบอ้วนเนาะพี่น้องเนาะของแม่บายศรี เห็นบ่ การเข้าช่อแบบประยุกต์ เห็นบ่คะ อันนี้แม่ 16 เด้อค่ะพี่น้องคะ แม่ 16 ข้างบนนี้ไม่ได้นับเด้อค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 แต่ถ้าเป็นแม่โบราณเราจะนับข้างบนนี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องคะ แต่แม่ประยุกต์ อันนี้คือเข้าช่อแบบประยุกต์แต่นิ้วโบราณ งามบ่พี่น้องคะ ถ้าเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงาน ถูกอกถูกใจก็ฝากกดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า นิ้วประยุกต์เข้าช่อ โอ้ย นิ้วโบราณเข้าช่อแบบประยุกต์เนาะพี่น้องเนาะ อวบอ้วน แม่บายศรีจะใหญ่อวบอ้วนนะคะ ไปละพี่น้องจ๋า คำชื่นชอบในผลงานก็ฝากกดแชร์พัชชานำหน่อยเด้อจ้า